ผมก็สวัสดีครับก็พบกับผมเลยนะครับผมนะจากร้านNumusicเช่นเคยนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมมี เป็นคาโป้นะครับผมนะเป็นสีเป็นจะเป็นแบบลายไม้แบบนี้เลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับผมนะของยี่ห้อ Overspeed นะครับผมเป็นแบบสปริงนะครับผมนะ นี่ก็วัสดุก็แข็งแรงมากเลยนะครับผมนะเป็นแบบโลหะหนานะครับผม นี่ก็มีที่ถอด หมุดกีตาร์ให้ด้วยนะครับผมนะนี่จะเป็นด้านนี้เลยนะครับผม นี่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยางเป็น curve นะครับผมนะก็คือคีบกีตาร์ได้สบายๆครับผมนะสปริงแน่นนะครับผมนะ แบบมั่นใจเลยนะครับผมว่าใช้ดีแน่นอนนะครับตัวนี้ ก็จะตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาอันละ250 บาทนะครับผมนะนี่ก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรืออยากจะมาดู capo ราคาแบบราคาอื่นยี่ห้ออื่นก็สามารถมาดูได้ที่ร้านได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็เอาไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ